ครับสวัสดีแฟนๆที่ติดตามช่องผมทุกคนนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ สำหรับการลงคลิปเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา ทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ฤกษ์ยามงามดีครับ นี่จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ Aiwa NSX-VC เก้าสองศูนย์ นะครับตัวนี้ นี่หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เฉพาะไอ้นี่จะเป็นหน้าตัวเครื่องของเขานะครับ ด้านบนก็จะมีถาดใส่แผ่นซีดีสามแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็อายุอานามก็หลายปีเลยครับ ประมาณยี่สิบปีได้ปะ ผม power อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมของเครื่องนะครับ แถวบนนี้จะเป็น ชุดปรับเสียง T-Bass นะครับ แล้วก็ช่องเลือก Input Tape Tuner วิดีโอ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ซี ดี แล้วก็ เอ็ม ดี ตัวนี้นะครับ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็น Volume นะครับตัวนี้ แล้วก็ปุ่ม อี คิว แล้วก็ปุ่ม Echo ปุ่มไมค์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปุ่ม ดี เอส พี ในโหมด R ดูหนังนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น Volume อีกหนึ่งตัวครับ แต่ Volume ปรับเปลี่ยน อี คิว แล้วก็ปุ่ม Enter ปุ่ม Demo ปุ่ม Clock นะครับ สวิตช์ปุ่มตรงนี้นี่มันเหมือนกับ สัมผัสนะครับ มันเป็นปุ่มก็จริงแต่ว่าเราไม่ต้องแตะมันไม่ต้องมี แค่แตะมันก็จะเดินเครื่องเลยนะครับตัวนี้มันกับมันใช้ระบบสัมผัส แล้วแล้วก็ปุ่มสู้เหลือเนี่ยจะเป็น สวิตช์แบบปุ่มกดปกตินะครับ ด้านนี้ก็คือปุ่ม บี อี อี นะครับลิขสิทธิ์เฉพาะของ Aiwa นะครับ เป็นปุ่ม เพิ่มเสียงเบส ด้านนี้ก็จะเป็น T เบสนะครับ ตรงนี้ก็คือ volume volume D ก็ อี คิว จะมี Rock นะครับ ใช้ปุ่มนี้นะครับในการเลื่อน Pop Latin นะครับ แล้วมีคลาสสิก Jazz อันนี้เป็น อี คิว ที่เราต้องตั้งเองนะครับ ถ้าเราจะตั้งเองแล้วก็ นี่แบบโลนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ลองรับตั้งมาสักหนึ่งอันนะครับ กดปุ๊บ Enter ตัวนี้ก็จะปรับเสียงแหลมนะครับ Enter หนึ่งครั้งมันก็จะบันทึกใน เอ็ม หนึ่ง นะครับตัวนี้ พอเรากดบันทึกเสร็จ ในนี้มันก็จะมี เอ็ม หนึ่ง ที่เราบันทึกไว้ด้วยเมื่อกี้ แต่ผมจะบันทึกอีกสักหนึ่ง นี่นะครับ เอา เบ็ดต่ำๆเอาแหลมสูงๆ โอเค เราจะบันทึกในช่อง เอ็ม ทู นะครับผม ด้านล่างนี่ก็ จะเป็นช่องเทปนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ควบคุม ซี ดี ตอนนี้ก็นี่ครับ ตามนี้เลยคาราโอเกะ ก็ชุดนี้ก็จะเป็น นิกนะครับ forward แล้วก็กดปุ่ม ไปหน้าในการหาคลื่นวิทยุอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมี รีโมทมาด้วย ส่วนเจ้าลำโพงนี่ก็เป็นลำโพง สามทางนะครับ สามทางจะมี เบสอยู่ด้านในนี้นะครับ ตัวตู้ตัวนี้จะเป็นระบบแบนพาสนะครับ แปดนิ้วสีแดงข้างในนะครับ ท่อลมก็จะอยู่นี่ด้านบนนี้นะครับ จะมีท่อลมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตู้ทึบห้องทึบครับ ก็นี้จะเป็นเสียงกลาง เสียงแหลม เสียงแหลมนี่ต้องสูงจริงๆครับมันถึงจะได้ยิน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน นี่ ด้านหลังเขาก็จะมี แบบนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังตัวเครื่องกันสักนิด ด้านหลังตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบน จะมีช่องวิดีโอ เอานะครับ แล้วก็ดิจิตอลซีดีเอาหนึ่งตัว ชุดนี้จะเป็นชุด เสาสัญญาณนะครับ ภาครับสัญญาณ ก็ตัวนี้จะเป็น Input วิดีโอครับ เอ็ม ดี แล้วก็ Line out อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่อง Subwoofer out ด้วยนะครับตัวนี้ ไอ้เจ้าตรงนี้มันจะเป็น ลำโพง surround นะครับ แล้วก็นี่ช่องต่อลำโพงคู่หน้า ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ รีวิวฉบับ เร่งรัด เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ ลืมบอกไว้นะครับเมื่อกี้ ลืมบอกกำลังขับไปนะครับ ตัวนี้ สองร้อย วัตต์ บวก สองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ลำโพงคู่หน้านะครับ ซ้ายขวาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ต่อ channel นะครับ แล้วก็ ด้านหลังเมื่อกี้ช่องเสียบยี่สิบ วัตต์ ช่อง surround สอง สองตัวนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ฟังเสียงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเลือก อี คิว ไปที่ร็อก
It's buried deep inside me, but I feel there's something you should know. I will never forget you. You will always be by my side. From the day I met you, know that I will love you till the day I die.
นี่นะครับ
And I
มีไฟเขาจะเป็นยังไง
want much more. In my heart, I will always be sure. I will never forget you. You will always be by My side till the day I die.
รอบนี้ยาวๆกันไป
จัดให้สำหรับใครที่ยังคอแห้งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตามันไม่นับก็ให้คอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ พอเหอะ เอาใหม่ พอเหอะ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่ง
Let's go สายตรงไหนก็บอกว่าใหญ่ตรงนั้น
จริงหรือเปล่า
โดยเฉพาะสาวๆต้องสายนมมาไว้นะ
ถ้ามันสายทุกตรงเลย
สายตูด เขาบอกว่าเต้นสวยๆได้แฟนกลับบ้านนะคุณพี่
ก็คอมันแที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่ ร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นั้นทิ้งไปเสียใจน่าจะกลืนน้ำตาแต่ มันไม่ดับกระหายเอาคอมาเลย ยังดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
อ่ะเศร้าใจ
ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่
พอเหอะ
เอาใหม่
พอเหอะ
เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง หวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอให้มันชะลอความโศกความเศร้าให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนนอนไม่ดี แก้วนี้สุดท้าย
ว่ายังไงคนโสดเอ๋ย
พร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะด้านหน้าเวทีจ๋า
หนึ่งสองเอา one two three let's go
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
พี่ ใส่ไว้ด้านหลังใส่ไว้ใส่ไว้
ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป
ยังไงดี
เสียใจน่าจะกลืนน้ำตา
one two
แต่มันไม่ดับก็เอาคอมันเลยแห้ง
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย
ลองดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
เศร้าใจ
โอเคนะครับผมสำหรับ การพาชมเจ้า Aiwa NSX-VC เก้าสองสอง ตัวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครั้งหน้า จะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันก็คอยติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ยาวไปยาวไปกับช่วงช่วงกับคนแล้วกันนะฮะ
สามสิบก็ยังสวยอยู่นะจ๊ะ